เออโห
กูคืนได้ป่าวะ อุ้ย
โอ้
อุ้ย คนแรง กูดึงอยู่เว้นกูดึงอยู่เว้ยมากูแล้วไอ้เว้ย
เอาไปแดก สวัสดีครับสวัสดีคนดูพบกับรายการของพี่โอเว่นกับเกม Roblox อยู่กับพี่โอเว่นแล้วก็ไอเกมเมอร์ใต้ดินอยู่กับพี่เพิร์ชอ้าว อ๋อ there he is there he is วันนี้อยู่กับพี่โอเว่นแล้วก็พี่เพิร์ชสองตัวกับเกม Roblox ใน map Dead Rails เกมลางตายที่เราเคยเล่นกันไปเมื่อชาติที่แล้วเกมดังเมื่อชาติที่แล้วแล้วมันอัปเดตอะไรไม่รู้คนเล่นเด้งมา 60,000 ปัจจุบันให้เล่นอยู่ตอนนี้อยากรู้จังว่าไออัปเดตเย้ก่อนไปดูคนดูฝากกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้เป็นกำลังใจให้กับพี่โอเว่นในการทำคอนเทนต์เกม Roblox หรือเกมอื่นๆต่อมาในอนาคตด้านล่างไปคอมเมนต์ได้สามารถไปร่วมกิจกรรมประจำคลิปตอบคำถามประจำคลิปด้านล่างเลยใครอยากส่ง fan art ที่เอามาแปะๆต้นคลิปก็ด้านล่างกลุ่ม Discord นะเข้ามาเล่นเกมเอาไว้ส่ง fan art ได้พี่เว่นจะไปหารูปในนั้นเอามาลงนะเป็นไงบ้างวันนี้จะมาสร้างความปวดหัวเอ้ยไม่ใช่สร้างความสบายสบายสมองสบายใจให้คนดูหลังจากการมาจากการเล่าเรียนกลับมาจากการเล่าเรียนนะเอาล่ะพูดมากไปแล้วเล่นกันดีกว่าถึงเวลาไปเปิดไมค์แป๊บ
ทำไมกูกลับมาเกมนี้อีกแล้ว
เกมลูกรักเราเลยนะเว้ยเปรียบเสมือนลูกของเราเลยนะ <laughs> ไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไรแปลกแล้วอย่าแม่งมีประเด็นอีกไอ้เหี้ย
ความทรงจำไม่ดีเลยอย่างเงี้ย
<laughs> โทษทีครับคุณโทษทีโทษทีโทษที
ความทรงจำไม่ดี
ผมจำไม่ดีอะไรวะเกมนี้มึงรักจะตายนะเว้ยเมื่อก่อนเราเล่นแบบเล่นเอามันเอาไปเอาตายนะเว้ย
บ่อยเกินเลยมึงเล่นบ่อยเกินเลย
บ่อยเกิน
จะอ้วกเลยตอนนั้นมันจะอ้วกจริงๆเลย
เกือบทำกลุ่มระเบิดไอ้เหี้ยเล่นบ่อยเกิน แน่ดูหน่อยดูหน่อยมีลงใหม่ไหมอีเวนต์ใหม่ไง
จะ ตอนนี้คืออีเวนต์ใหม่ใช่ไหม
ใช่อยากรู้ว่ามันคืออะไรเว้ยคนเล่นเยอะมากเลยเว้ยอ้าวเฮ้ยรอด้วยรอโอเว่นด้วย
อะ โอ้โห มึงโดนไหมเนี่ยมึงเข้ามาเนี่ย
อ๋อพักวับเซิร์ฟเฉยเลย
มึงโดนไหมเนี่ยมึงเข้ามึงโดนไหมเนี่ย
โดนอะไร กูเต้นก่อนกูเต้นก่อนเลยเอาล่ะเราต้องปิด
มึงโดนแน่ มันเนี่ย
อุดเรากูต้องอุดหูตัวเองก่อนแล้วเข้าไปในเกมก่อนนะแล้วค่อยเริ่มแล้วมันเปลี่ยนบรรยากาศไปเลย
มันมีรถไฟใหม่มันในยีทเทนเนี่ยไม่ของรางวัลสำหรับคนที่แบบเล่นอีเวนต์นี้ผ่านเลย
โอ้เราอยากได้ยิตเทนเรางั้นเรามาเล่นกันให้ผ่านดีกว่าเกมรักเราเสมอ
คนเบื่อเกมเลย
นี่ดูโอ้โหสว่างสวยกูมองไม่เห็นมึงเลยวะ
แต่กูอยู่ตรงกลางเนี่ยกูอยู่ตรงกลางเนี่ย
กูมองไม่เห็น
นี่มึงนับได้เลยเนี่ยคนเล่นอยู่60,000 คนเนี่ยเกมมันตายหาแล้ว
เฮ้ย60,000นะมาบอกนี่ว่าเยอะแล้วนะเว้ยเยอะมากๆเลย
โรบอกเยอะเดี๋ยวนี้คือ10 ล้านเลย
ร้านนี้
standard มันเปลี่ยนแล้วอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งโคตร high standard เลย Where am I พี่โอเว่นอยู่ที่ไหนทำไมอีเวนต์นี้บรรยากาศมันครึมๆจังเลย
เว้ย
โอ้ยตากูตาพี่โอเว่นบอดเลยใช่ไหมใส่ออฟตัด
กูซื้อไว้เหรอ
มึงซื้อเหรอทำไมมึงมีอ่ะเฮ้ยมันมีให้มันเป็น starter เพื่อนมันให้มาเลยเว้ยยีคอนเสิร์ตเราจะเดินทางไปที่ยีคอนเสิร์ตเหรอโอ้ยปืน
เจอกราฟ อุ้ยมันก็เร็วเลย
เฮ้ยไอ้เชี่ยมีแอนิเมชัน
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ยว้าวว้าว
อุ้ย
เฮ้ยมึงเข้า scope ดิไม่จริง
อุ้ยมันเล็งได้แล้ว
Dead Rails มีอย่างนี้แล้ว
มึงต้องถือปืนสั้นไหมมึงลูกโม่มึงถือลูกโม่ดู
มึงว่าไอ้นายอยากกลับมาเล่นมั้ยวะ ไอ้เหี้ยหมุนหมุนด้วยหมุนนี่แหละมึง
ไม่ทางเลย
scope ทางซ้ายทางขวาดิ มีฟิสิกส์ด้วยเอาล่ะแล้วก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะตอนนี้ Dead Rails ได้เปลี่ยนไปแล้ว
หา
ทองอยู่ไหนวะกูลืมไว้อ๋อทองอยู่ที่ร้านนะเหมือนเดิมเป๊ะ stamina
กูจะตายแล้วเว้ยแดดเผาโอ้ย
จ่ายตังค์ทำการซื้อ charcoal
คอนเสิร์ต collab อะไรมัน collab กับแรปเปอร์แน่เลยว่ะมึง
เรากำลังเดินทางไปคอนเสิร์ตแรปเปอร์
เตรียมตัวเลยเป็นเดี๋ยวเพลงได้เล่นระหว่างทางแน่นอนเลย
ลิขสิทธิ์บา
เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย
ลิขสิทธิ์รอบทางไอ้เหี้ยเฮ้ยมันไม่ใช่ของกูไม่ใช่ของเราติดเองเอาลงไม่ได้แล้ว
เฮียเต้บอกแม่งกูถือลูกโม่เต้บอกฮันโชดาวเลยเล่นป่ะ
ถ้ามึง ถ่ายจนจบได้โดยที่มึงไม่ล็อกกดครัวเลยกูจะเล่นเกมกับมึงหลังจากถ่ายเสร็จใช่ไหม
มึงต้องไปใส่คลิปไอ้เหี้ยมึงโดนแน่ไอ้เหี้ยมึงโอ้ย
<laughs> อะไรพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
มึงโดนแล้ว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 ไอ้เหี้ย
อะไรมึงโดนอะไรพูดอะไรมึงเนี่ยพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
รีบขับรีบขับ
เข้าไปกว่า
มึงรีบขับมึงรีบขับเลย
ไม่คุยเลยไม่รู้เรื่องอะไรเหี้ยคุยกันไม่รู้เรื่อง
มึงรีบขับเลย มึงรีบขับเลยมึงรีบขับเลย
อ้าวเราจะไปคอนเสิร์ตกันเฮ้ยเอาข้างหน้ามีหิน
อะไรวะ
อะไรอ่ะ ให้เราขุดป่ะ จุดระเบิด
ระเบิดเลยอ่ะจุดระเบิดนะ
จุด 3 นาที
กูบอกแล้ว กูบอกแล้วเว้ยมึงกูบอกแล้วเว้ยกูบอกแล้วเว้ย
ลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเอาละ
แล้วถ้ามันเอามาให้เล่น
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอุ้ย
เฮ้ยกู ไอ้เหี้ยนี่
กูจะตายเลย
คือมึงต้องรอมันระเบิดแล้วไอ้นั่นก็แรปอยู่บนนั้นเป็น UFO แล้วก็มี skeleton ออกมาไล่ตีมึง มึงตายแล้วมึงตายแล้วมันมาเยอะมาก
ไม่ตายเว้ยกูเป็นแวมไพร์เว้ยกูไม่ตายเว้ย
เฮ้ยกูช่วยกูต้องมานั่งปิดเสียงมึงเหรอกู
กูไม่ตายเว้ยมึงอะ มึงเชื่อหรือปะกูอีเวนต์มีแค่นี้เว้ยตอนที่เสร็จจบเลยเว้ย
ภู มิแพ้พี่เวนครับภูมิแพ้ลิขสิทธิ์ครับ แม่งมาไม่หยุดเลย
กูอยู่อย่างนี้แหละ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 กูไม่ไหวแล้วไอ้
ยุบกูหน่อย
เพลงพอเลยเปิดฟังเปล่า
ไม่เอา
เปิดฟังเลยเว้ย
อย่าทำก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยู
อย่าทำนั้นมาสอย่าทำมัสคอตช่องโอเว่น โอ๊ยทำอะไรมึงเนี่ย เฮ้ยมึงโยนกูไปหาเขาทำไมอ่ะกูไม่รู้จักไอ้เหี้ย เบอร์เบอร์โยเฮ้
เออ
เฮ้
6 วิอุ้ยอุ้ย
กูเต้นเป็นกำลังใจมึงเลยเฮ้ย
เดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว
มันไปแล้ว
ไปหาเล่น
เฮ้ยนั่งสับอยู่ <laughs> นั่งสับสับเป็นสับสับเป็นสับตาสับทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ ก็ใจร้ายกับกูเกินเฮ้ยเฮ้ยเบิร์ดของอุ้ยเบิร์ด ของไอ้กลับไปเอาเก็บไปเก็บมันมียาเห็นไหม
ของอะไรเป็น อุ้ย
ถังระเบิดมันระเบิดเป็นของมาไว้ไปเอายามาชุบกูหน่อย
เออ
กระสุนเยอะครับ โอ้โหแม่งน่าเล่นมากขึ้นเยอะเลยแบบมี แอนิเมชันที่สุดจะเจ๋งขนาดนี้
ไม่ใช้ด้วยซ้ำปืนนะฮะก็เล่นแวมไพร์อะ แรปไหน นั่งฟันก็โง่อย่างเงี้ย เก่งกว่าเยอะเลย
Reload Armor Full body armor zombie Headshot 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 โอ้หมวกกันน็อกเหรอ ไม่เป็นไรกูจะแก้ปัญหาด้วยสิ่งนี้ ยิงเนื้อ มืดจังครับ
เฮ้ยสมยาเปล่า
กูจำสูตรไม่ได้แล้วอะเฮ้ย
เลือดยูนิคอร์นบวกอะไรก็ได้เว้ยทำยาวเลย
Blunderbuss
มึงมัน skill รถไฟนี่กูไปอ่านแม่งบอกว่าอะไรวะตอนเกมก่อนเกมเริ่มอะ ฆ่ามันใกล้ๆแล้วมันจะเสกจระเข้มันบอกรอเลยเว้นเดี๋ยวแม่งมีร้องเพลงอีกรอบนึง
Blunderbuss เฮ้ย Blunderbuss แม่งไม่มีแอนิเมชันวะ เฮ้ยแค่นี้ด้วย
เนี่ยไหม ไม่บอกแล้วไหม
เออแล้วมันดมกลิ่นเจอ skeleton ที่แอบซ่อนมาตั้งแต่เริ่มเกมแล้วมันต้องเป็นไอ้เควะ เขาเกี่ยวอะไรกับจระเข้ตัวนี้
ดูเลยดูเลย
Blunderbuss
เออ
Reload
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
โคตรโหดโอ้ย เฮ้ย ยิงโคตรรัว
อะไรวะ
ยิงรัวได้ปืนพกเกมมืดจังวะ
แบบไงแบบเกิดไงแต่ตอนคืน
โอ้โหดังชักแม่งมันจะแม่นขึ้นไปมึงต้องเล็งเว้ยถ้าไม่เล็งมันจะกระสุนมันใจนี่หมดเลยเว้ย
นี่มีแอนิเมชันชักนี่โอ้โห เห็นไหมอ๋อ
กูยังเห็น UFO ของไอ้คนนั้นอยู่เลย อยู่บนฟ้า
นี่ใส่เข้ามาโอ้โห ไอ้คีนี่เร็วไม่โง่แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนอะไร
ยิงไอ้เคได้ป่าวะ
ไม่อยากไปอะไรปะ
ไอ้เคไม่ช่วยเลย
นี่เอา what the fuck
เตอร์เติมเบอร์เบอร์เบอร์พัด มึงไม่เคลียร์
โอ้มันเพิ่งเกิดเป็นขอร้อง
มันไม่ได้เพิ่งเกิดมันรอมัน
เฮ้ยกูจะตาย กูตาย กูดูเลือดด้วย
ชุบอยู่นี่ชุบอยู่นี่ชุบอยู่นี่ไม่มีโรบัก
ตายตังค์ไม่หายเลย
ต่างที่มาจากขายชุดเอ็กดีไอ้เหี้ย้
เฮ ย ไม่บอกกูผมบอกกูก่อนดีว่าแม่งกูเกือบแตก
นั่นแหละที่กูบอกเว้ยทำไมกูไม่รู้วะ
จะตายเลยแม่ง
อ้างยังไม่ตาย
กูไปซ่อนแล้วแม่งคืนตังค่าล็อกด้วย ประเด็นคือค่าระวังก็ไม่ใช่ตังกูแม่ง อะไรระเบิดเดี๋ยวกูจะตายเนี่ย ป่าเอามันยิงเหรอกูจะตายแล้วเว้ยมันโดนเพื่อนเว้ย
ขอโทษ ขอโทษ กูจ่ายโรบัคให้มึงมึงเอาปืน cannon ยิงกูอีก
เออไปมาทองต่อข้างหลังไปเก็บก่อนเฮ้ย
โอ้ยมีแอนิเมชันควบม้า อยากจะให้10 ดาวเลยนะเว้ย
อะไรมันเยอะจังอะ bandage อะ
เราเอามาจากไอ้ค่ายทหารไงยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย
ปกติมันเกิดอย่างเงี้ยเลยเหรอ
มันมีเสียงเพลงเลยอะ
เดี๋ยว ปกติมันเกิดเลยเหรอ อะไรวะ กลับไปละ เออมึงเอาปืนไป
กูมองไม่เห็น
เอ้า มันมีประตูวาร์ปอยู่เลยอะ
เอาไม่ประกอบเหรอ ให้เทล่าออกมาช่วยสู้เราจะเจอบอสไอ้แรปเปอร์นั้นก็ได้นะเว้ยเราต้องมีคบเพลิงแล้วว่ะแม่งไม่ไหวว่ะแม่งมืดตลอดเกมเลยเว้ย
ไม่ประกอบเหรอ เหลือแขนเป็น
แล้วอะไรปืนอะ
เหลือแขน เหลือแขนขวา
มึงเอาปืนไปโยนไว้ไหนเนี่ยกูไม่เห็นปืน
ยังไม่ได้โยนเป็นโยกูเป็น
Give me
เป็นสว่างแล้วเป็น
เย้
เอาเป็นเอาในปืนนะบอลชันเอาปืนไปหมดเลยมันมาแล้วเป็น
Reload
สว่างแล้ว
Reload
แต่ถ้าเกิดมึงถือมาสุดแล้วมันจะไม่กวงเลยมึงต้อง drop แล้วเยอะเก็บมาเลย โอเคมึงมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย What สี่
ไปแล้วกูจะตายแล้วเว้นเร็ว
จะรีบไปไหนคอนเสิร์ตจัดตลอด24ชั่วโมง
เดี๋ยวบอกกูต้องเล่นถึง 80,000 นะไม่น่าเพราะมันผ่านมาหลายอย่างมากเลยมึง
เออมันไวมากเลยเว้ยเฮ้ย checkpoint แรก
มันไหนบอกแม่งมีไงมันไม่มีอะเป็นทำไมหมดนี้มันไม่มีวะกลับมาก่อนแม่งกูตกเงิน
เฮ้ยดูดิดูฟ้าดิก็สวยเลยอ่ะโอ้
ไอ้เหี้ย อะไรวะ
มึงมาดูดิดูท้องฟ้าดิ ได้เร็วเคยสวยขนาดนี้ด้วยเหรอยิ่งรวยยิ่งโหดเว้ยกู
ต้องการซื้อยา ต้องการยา
นี่ max health เพิ่มความจุเลือดเพิ่มแล้วก็ damage แรงขึ้นรับ เฮ้ยมึงเป็นอะไรอ่ะ
กูไม่ตายไงมึงแดดเผาอ่ะมึงรู้จักเปล่าเนี่ย
นี่ไม่มีแดด แพ้แสงอาทิตย์โอ้ยอีกแล้วสัตว์อีกแล้วเชี่ยมันเอากูอีกแล้วเฮ้ยมีคนเรียกให้ไปร้องเพลงมีคนเปิดคอนเสิร์ตว่ะไปกันเถอะ
จุดเดียว
เอาไว้เราใหม่ เหมือนไอเกม
มาโปรโมททุกเพลงเลยไหม
เหมือนไอเกมมัมมี่ฟาโรห์เลยไออาเมติไอ้อะ แม่งเหมือนอาเมติเลยล่ะ
โอ้ ย เฮ้ย มันมีปืนมันมีปืน
อาเมติ เอเลียน
มันโคตรแรงเลย
เพิร์ดเข้าบ้านเถอะ ไอ้เหี้ย
เพลงไง
บูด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 ไอ้เหี้ย
เดินช้าเหลือเกิน
บารมีสูงส่งเนี่ยควบคุม monster จาก Dead Rails มายิงพวกกูได้ทุกตัว
เปิดเสียงเอง อย่าไปกลัว
กูเปิดไม่ได้
อย่าไปกลัวจอดแล้วจอดแล้วจอดแล้ว
กูกลัวไม่กลัวไอ้เหี้ยแต่ YouTube กลัวไม่ชอบ
มองไม่เห็นอะมันมืดอะ
เอาไปแล้ว
โอ้นี่ไง ปืนใหญ่เต็มเลยดูดิ
เฮ้ยปืนใหญ่ปืนใหญ่สองอู้ทำไมมันให้มาเยอะจังผิดหูผิดตาวะ
ไม่ดียังไง
มันต้องมีอะไรตอนจบแน่เลยไม่ให้มาเยอะแบบเยอะมากๆอ่ะไม่ตั้งป้อมก่อนนะมาตั้งป้อมก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยรีบไปไหน มึงจะรีบไปไหนพี่มึงเวลาเล่นเกมทั้งคืนมีเวลาเล่นเกมทั้งคืน
ตาย กูจะตายห่าแล้วเว้ยในปราสาทเลยวะหนักข้างหน้าน่ะ
อ๋อเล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 
แบบ อยากได้มีดอีกอันหนึ่งไหม
อ๋อเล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 
ไม่ฟังเลยสามเลย
อ๋อเลเลเลกูได้ยินแค่นั้นแหละ
กู1v5เว้ยมึงจะมาเมื่อไหร่เว้ย
กูขี่ม้าไปอยู่ประเจน ขี่ม้าครับ ตุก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  เฮีย
มาได้ยังครับ
มีแต่เสียงสับ สับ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 ไอ้เหี้ย
ปัญญาอ่อนอะแวมไพร์
จะใช้ช็อตกันเลย
แวมไพร์แล้วมันเข้าปัญญาอ่อนเลย
เออ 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 เฮ้ยเชื่อมึงไปแล้วเหรอมีสองมีดแล้วเหรอ
กูมาตามึง
ไอ้หมาโค
บอกกูเปียก บอกกูเปียกเลือดแล้วกูก็แบบมีแบบมีดเงี้ยมันเปิดพูดถึงกูเปิดเลยอะ อ้าวเฮียกูตายมึงไม่กันกูแล้ว เอามึงตายด้วยเหรอไม่ใช่กู
ไอ้เหี้ยดูเรียนหลับไป เอาเชี่ยแล้วมึงฟันหมากูทำไม
มึงกัดเลือดเลยพี่เก็บเอาเลยไม่เก็บ
โอ้ย cursor เมาส์กูอยู่ไหนเนี่ย
มันไม่เก็บ
<laughs> ทำไม cursor เมาส์มันเลยกูไม่เห็น cursor เมาส์
ไม่เก็บหรอกมึงไปเถอะ
บอลเลยนะเว้ยมึงรักบอลไม่ใช่เหรอ
พอนะกูเก็บแล้วเว้ยแต่ว่าพวกทองมันไม่ต้องเก็บหรอกเว้ยมึงไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วเร็วกูได้มีดแล้วแต่กูเปียกเลือดอยู่เนี่ยตอนนี้กูไม่ตายเนี่ย
โอ้ขนาดเลยเหรอ
เลือดกูเด้งเรื่อยๆเลย
มึงมัน15,000แล้วนะมันไม่ถึงคอนเสิร์ตวะ
มันไม่รู้จะถามกูเว้ยกูว่าแม่งมาทุกเพลงเว้ย
เขาแต่งไว้กี่เพลงคือจะมีทุกเพลงเหรอ
รถไฟโคตรกากเลยมัน
ลังทองครับนี่ลังทองลังทอง
ไม่ ไอ้
อะไร อีกแล้วเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดสตีเจน โอ้ ไฟล้างไฟอ่ะ
หนุกว่ะเว้ยหนุกเปล่าหนุกเปล่า
ไอ้เหี้ยกูต้องมานั่งปิดเพลงเนี่ย creator ว่าไงเนี่ย
สนุกใช่ไหมล่ะ
เขาต้องมานั่งปิดเองเหรอ เหี้ย
แวมไพร์เป็นโง่เว้ยมึง ทำได้มึงอะ
บ้านแรปเปอร์นี่เขาเรียกจระเข้เหรอ
เฮ้ย
ดูดิมันจะเด้งมาเท่าไหร่วะมันเต็มอยู่แล้วอ่ะ
ว่า
กู
หล่อนเป็นเชื้อเพลิงมั้ง
เป็นปืนไอ้เชี่ย นี่กูจับจระเข้ยักษ์จากหน้าน้ำอะไรมา เขาไปแล้วใช่ไหม
มันนั่งไม่ได้อะมันของมีอะไรบ้างอะ
พี่แกเข้าไปแล้วเว้ย
อะไรอะ
ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วจระเข้จากหน้าน้ำอเมซอน
อะไรเนี่ย
รถอะไรอ่ะ
Tesla Cannon ถ้ามึงจะชาร์จมึง บอกว่าถ้ามึงโอ้ยโอ้ย
เราขับได้เหรอ
Tesla Cannon เว้ยมันบอกว่าถ้ามึงจะชาร์จมึงต้องโดนฟ้าผ่า3 ครั้งเว้ย กูจะตายไปหนึ่ง
แล้วเราจะขับมันยังไง เนี่ยกด E มันน่าจะแรงกว่าปืนนี้มากเลย
เนี่ย แล้วก็เก็บไว้ครับ
ยิงกูเลย
รอไปยิงเทสลาดิเก็บไว้เก็บไว้เก็บตอนท้ายเป็นอย่างน้อยถ้าโยนตอนนู้นเลยผมไม่อยากยอมเล่นใหม่ตอนนี้กูขี้เกียจฟังเพลง
โอ้เฮลูยา เฮลูยาเฮลูยา
โอ้นี่เหรอ
ตีบอสเปล่า
เหี้ยตายมั้งกูน่าจะตายเป็นกูไม่ไหวนะ
เรามีของนะ
จะปืนนี้ไปยิงแล้วล่ะ
มึงมีดาบนะเว้ย
เออเอาดาบก็ได้วะ
อย่ากูเอาปืนไปยิงแม่งก็ได้
เฮ้ยเว้นพวกนี้ฆ่าได้เลือดกูฟาร์มเลือดไปนึง เดี๋ยวกูฟาร์มเลือดก่อนเว้น เว้ยมึงไม่จัดนะมึงไม่จัดนะถูกวางมึงมานี่มาตรงกูเว้นมาตรงกูมาปึ๊บ มันเดินทางเองมึงดูดิ
เฮ้ยมึงจะขยับไปไหนวะรถอะ
มันจับไม่ได้อ่ะรถอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
มันไหลอ่ะกูปล่อยแล้วมันก็ยังไหลเว้ย เออโห
กูปืนได้ป่าวะ อุ้ย
โอ้
อุ้ย คนแรง กูดึงอยู่เว้นกูดึงอยู่เฮ้ยมากูแล้วไอ้เว้ย
เอาไปแดก
จะตายไม่ได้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  โอ
เฮ้ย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 
้ แตกเลย มันทันอยู่นะมันยิงมัน เออ มือโคตรแรงเลยมัน
เออน้ำแม่งกลายเป็นน้ำ holy water เลยไหม
แต่เขาหนาแล้ว อ้าว
ถึงแล้ว คอนเสิร์ต
อะไรเนี่ยหมุนนะ รถไฟเป็นไรอ่ะกูหมุนละแล้วไงอ่ะ
Come out and play. Show face.
เอออยากฟังไหมเหรอเนี่ย ทำอะไร
เฮ้ยมาที่เรา
เฮ้ยไปยิงรถ
นี่
ฆ่ามันเหรอ
เขาทำร้ายเรา
มันเอาปืนติดมันเอาปืนนั้นมันเอาติดไม่ได้ติดนี่ไม่ได้เหรอ
มันหยิบยากมากเลยเว้ยปืนนั่นน่ะไอ้ปืนใหญ่เลเซอร์นั่นน่ะ
กูต้องรออีกนานขนาดเนี้ย I need you อะไรเนี่ยแม่ง
นี่
อ๋อนี่ไง1 นาทีครึ่งเว้น
1 นาท
เราเทสี ปืนเหลือกี่นัดเนี่ยเทสลาจะออกมาไหมเนี่ยเว้น
ไม่รู้ไม่เห็นเทล่าเลย
มึงชาร์จปืนมาก่อนเว้น
เอาเทล่ายิงมันน่าจะแรงกว่านะฮะเอามารวมๆกันยิง3 รอบอ่ะ
แต่นี้เจ๋งกว่าเว้น
อันเนี้ยอ่ะ คือคอนเสิร์ตคือคอนเสิร์ต
Go up go up go up อะไรวะ เพลงอะไรเนี่ย
นี่ มันเขาบอกให้ขึ้นมาเว้ย go up go up go up
ไม่ได้อะไรเลยนะ
กูติดอย่างเดียวเลยไม่เพลงเว้ยยี่ยี่นี่อินดิชั่นครับฟุ้ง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 ครับ
ไม่ได้ แทงแทงอินเดียดิแทงแทงแทงฟุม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 ไม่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  มึงดูเสื้อคนนี้ดิ
เขาสานฝันวัยเด็กเลยเขาชอบเสื้อนี่แต่เขาไม่เคยได้ใส่เลยเว้ยโอ้นี่โอ้โหนี่อะไรเนี่ยนี่มีฟูลี่กี่ตัวในตัวนี้เนี่ย Ultimate Fury Ultimate Furry เอาล่ะก็ดูก็จบไปแล้วกับการเล่น
มาได้ยังครับ
Roblox ของพี่โอเว่นแล้วก็พี่เพิร์ดเกมเมอร์ใต้ดินเกมเมอร์ใต้ถุนบ้านนะกับอีเวนท์ที่ไม่คาดไม่ถึงว่ามันเกี่ยวกับแรปเปอร์เลยนะครับกดไลค์ถ้าชอบกดติดตามถ้ารู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกันติดตามชื่นชอบมันจะได้เวลาลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนคนดูบน YouTube มาแจ้งเตือนเลยได้มาดูก่อนใครมาเม้นก่อนใครเลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่โอเว่นกับพี่เพิร์ดขอตัวลาไปพักผ่อนไปเล่นเกมก่อนขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับนะ
I will give you my all, pretty baby. I come whenever you call for me, lady. Yeah, I will give you the best of me, the best of me, the best of me. You can have all you want, don't you hesitate now. And when you got everything, you can touch and see that I will give you the rest of me, the rest of me, the rest of me. I will give you my all. I will give you my all.